โอเคครับผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะ Ringingz ผมมาอยู่เกม Star Wars Battlefront โอเคเราเริ่มกันเลยดีกว่าปะอันนี้เป็นโหมด multiplayer ผมโหมด multiplayer เนี่ยผมกว่าจะหาห้องเจอนะฮะก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรโอเคเป็นห้องที่เพิ่งเริ่มด้วยนะฮะโอเคก็มาเริ่มเลยมาดูฝีมือในการเล่นออนไลน์กับคนอื่นกันนะฮะโอเคบอกก่อนว่ากากมากนะอันนี้มาเริ่มในสนามรบเลยนะโอเคตอนนี้เรารับบทเป็นฝ่าย Empire ผมหรือพวก Clone Trooper นั่นเอง โอเคผมมาเล่นมาก็โคตรติดอ่ะ พูดเลยว่าแม่งติดมากแล้วก็เล่นได้ไป rank นี่ rank 10นะฮะ โอเคเรามาดูฮะว่าจะมีอะไรบ้างฮะ part นี้ โอเค ก็อัดแค่แป๊บเดียวช็อตนี้ มา ไม่ได้มาถึงช็อตนี้ยังไง พูดถึงอะไร โอเคเรามาหาค่าฝั่งพวกมันก่อนดีกว่าตอนนี้ ตอนนี้ยังไม่เจอใครเลยเดี๋ยวผมวิ่งขึ้นต้นไม้มาก่อน มาแล้วตอนนี้โอเค ชืบชืบชืบเมื่อกี้เหมือนเจออะไร เฮ้ยโจ โอเคเมื่อกี้มียานอ๋อยานของพวก ตอนนี้หุ่นของเรานี่ เรียกได้ว่าทำเกมได้ดีมากนะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนไปใช้ snipe ก่อนผมปลดล็อกมากมาย ในการเล่น multiplayer เนี่ยฮะ คือเราต้องเอาเก็บเงินไปซื้อของเพื่อจะปลดล็อก item ต่างๆนะผม ใช่เพราะว่ามันเป็นของที่หายากมากอย่างปืนอย่างไรก็มีราคาในการซื้อนะไม่ใช่ว่าอยู่ดีจะมาเลยไม่ใช่นะฮะ รู้สึกว่าตรงนั้นจะโดนนะฮะ อันนี้ปืนนี้ชาร์จได้ยิง ไม่ <laughs> โดนต้นไม้ ปาระเบิดใส่แม่งเลยนะฮะ นั่นฆ่าได้ด้วยโอ้บวก100นะฮะเก๋ <laughs> ถือแบบฟุกๆอันนี้ผมซื้อปืนมาใหม่ก็ถือว่าดีไหมปืนนี้ก็ถือว่าดีอยู่นะฮะในระดับหนึ่ง โอเคถ้าเทียบกับปืนอื่น ปืนนี้นี่ถ้าแบบดีๆก็ยิงสัก 2-3 นัดก็น่าจะตายแล้วโอ้ย แต่อันนี้มันยิงผม1นัดตายเลยฮะมันใช้ snipe เนี่ย <laughs> เอาใหม่เดี๋ยวผมใช้ snipe ต่อ snipe นี่ต้องชาร์จก่อนแล้วค่อยยิงนะ โอ้ยไม่โดนหยุดเค เฮ้ยอะไร ปาระเบิด โอ้ย แม่ง <laughs> วิ่งมากระแทกตายเลยเนี่ย <laughs> โอเคเล่น multiplayer นี่มีคนอื่นเล่นนะหมายถึงผู้คนนี้ก็ต้องใช้ฝีมือนิดนึงนะ โอเคแต่ผมกากไงประเด็นคือกากไง มาแล้วฮะ โอ้ยโดนอีกแล้ว ผมไม่เห็นอะแต่เมื่อกี้ไอ้นั่นจะตายอยู่แล้ว นี่ฆ่า1ตาย3โอ้ โหดมากฮะสกอร์นี่เทพสุดแล้ว เป็นไง Ringingz โอ้ยอีกแล้ว <laughs> อีเก้ไอ้นี่อีกแล้วเนี่ย แม่งวิ่งมาทุบตลอดเลยนะ ไอ้โรคจิตนะฮะ โอ้ยดาร์ธเวเดอร์อยู่นี่ด้วยเหรอ โอเคดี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 เดี๋ยวดูดิมันจะวิ่งมาชนเราอีกไหม ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เสียงปืนอะไรวะ ดีได้อยู่ได้อยู่ เคโอ้ตายเฮ้ยได้อยู่โอ้ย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  เคเกือบตายเนี่ย อุ้ยอุ้ย มาเดี๋ยวดูกันเดี๋ยวดูกันเดี๋ยวดูกัน เดี๋ยวดูกัน เมื่อกี้ผมเหมือนเห็นได้ไง เจอแล้วอุ้ยยิดเคเอ้ยเมาลั่น <laughs> ยิดเคเฉยเลย โอเคตอนนี้เราบุกเอ้ยเอ้าผมปาระเบิดไปสุ่มๆได้ฆ่าเฉย <laughs> นี่วิ่งผ่าอะไรมาน้องปืนนี้ดีมากนะฮะถ้าใครใช้เป็นนี่โคตรดีเลยนะ โอ้ยปืนร้อนปืนร้อนปืนร้อน โอ้โดนระเบิด <laughs> โดนระเบิดเทสเลยล่ะ โอเคมาสตาร์ต่อ ตอนนี้เราฆ่าไปเท่าไหร่เนี่ยเราฆ่าไป6ตาย5อ้าวชนะเลย <laughs> โอเค ก็เนี่ยฮะเพราะว่าแต้มเราเนี่ยขีดสีน้ำเงินมันพุ่งขึ้นไปสูงสุดมันก็ชนะเลยนะ อันนี้เป็นโหมด multiplayer ครับผม ก็ถือว่าพอหอมปากหอมคอไปสำหรับเราอันนี้เป็นรายชื่อผู้ที่มีสกอร์สูงสุดนะฮะ <laughs> ผมนี่ยังกากเลยนะฮะ โอเคนี่ผมเล่นไป rank 10แล้วฮะก็ถือว่า พอสมควรเหมือนกัน rank นี้ขึ้นยากเหมือนกันนะฮะ แต่ก็ไม่ยากเท่าไหร่ถ้าเราฆ่าได้เยอะนะฮะ ใช่แล้วพอเวลาผลรวมเนี่ยมันจะมาเปลี่ยนเป็นเงินแล้วเงินเราเอาไปสามารถซื้อของในไอ้พวก ไอ้ร้านที่มันมีไว้ขายแบบอย่างสมมติว่าเราอยากได้ปืนอะไรเงี้ยเราก็ไปดูแต่ของเนี่ยมันจะปลดล็อกก็ต่อเมื่อ rank เราถึงตามที่มันกำหนดครับผม สมมติปืน cannon laser สมมตินะฮะมัน ต้องใช้ rank ทัก15ผมก็ต้องเล่นให้ rank ถึง15ถึงจะปลดล็อกปืนนั้นได้ก็ต้องเสียเงินซื้ออีกนะโอเค นอกจากพวกอาวุธแล้วเนี่ยก็ยังมีพวกแพ็คพวกอะไรเงี้ยฮะเป็นการคอลเลกชันเสริม อย่างแบบเนี้ยฮะ นี่อันนี้คือ unlock ใช่ไหมเนี่ยอย่างอันเนี้ยเนี่ยผมสามารถซื้อได้ไงเป็นช่องที่2แต่ผมยังไม่ซื้อผมจะรอให้ถึง rank ที่13ก่อนแล้วค่อยซื้อนะฮะ เนี่ย 3,100 นะฮะผมมี 5,000 โอเคงั้นเรามาอันนี้ปืนที่ผมซื้อมาปืนที่ซื้อมาก็มี3ปืนฮะมีลูกซองแล้วก็ปืนเนี้ย Heavy Blaster T21 นะฮะแล้วก็ CA 87แล้วก็ DLT 19โอเค แล้วผมจะเล่นอีกสักด่านแล้วกัน ว่า อ้าว40 player ไปเลยตอนเย็นนี่หาห้องง่ายหน่อยเพราะว่าผมเล่นตั้งแต่เช้านี่แทบไม่มีห้องให้เล่นเลยนะฮะ ต้องไปเล่นแค่โหมด12คนถึงจะเล่นได้ ถือว่าพอตัวเหมือนกันนะเกมนี้นี่ เรียกคือถ้าใครตายบ่อยแม่งจะหัวร้อนเลย โอเคตอนนี้จอยฮะผมอยู่ฝั่ง Imperial นะฮะหรือว่าฝั่งพวกโคลนนั่นเอง ด่านนี้ด่านอะไรวะ ด่านอะไรวะ กาวิยาสออฟไจแอนนะเอ๊ะมาพร้อมลุยเราพร้อมลุยอยู่แล้วนะฮะ มาอันนี้เป็นโคน นี่อันนี้คือถ้าเราเลือกเนี่ยเราก็จะมี male กับ female นะฮะอันนี้คือของฝ่าย Imperial นะฮะจะมีแค่ให้เลือกแค่นี้ แต่ถ้าฝ่ายอีกฝ่าย Revolution นี่ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งโอเคผมเอาแค่นี้แหละไปเล่นเลยนะฮะเพราะว่าไอของผมยังมีน้อยอยู่ไง โอเค เอานะฮะเราต้องกดสตาร์ทนะผมไปลุยเลย สมมุติถ้าผมมี jetpack เนี่ย เอ้ย jump pack เนี่ยมันก็จะแบบว่าไอกระเป๋าข้างหลังผมก็จะเปลี่ยนไปเป็น jump นะฮะนั่นแหละ ผมเป็น sniper ก่อนตอนนี้ นี่โอ้โหกระเด็น <laughs> กระเด็นเลยเนี่ย
Be on the lookout for Smuggler Han Solo. Spotted nearby.
โอ้มันยึกยึกยืออยู่นั่นแหละ โอ้ตาย <laughs> เฮ้ยแม่งใช้ปืนเดียวกับเราด้วย <laughs> ตาย เพิ่งฆ่าเขาหยกๆนี่เขากลับมาฆ่าเราอีกแล้วเนี่ยปาระเบิดไปก่อน โอเคตอนนี้เอ้ย sniper มาอีกแล้วฮะ เดี๋ยวเล็งก่อนเดี๋ยวหาที่เล็งก่อน เดี๋ยวมันต้องอยู่แถวๆนี้แหละผมว่านี่ไงนี่ไงอยู่ในโดมจริงๆด้วยฮะถ้าในโดมอย่างเงี้ยเราสามารถวิ่งไปต่อยได้เว้ยโอ้ยผมเจอฮันโซโลฆ่ามันเป็นฮีโร่จะฆ่ายากหน่อยนะ โอเคเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร เมื่อกี้ฮันโซโลมาฆ่าเราเองเลยเนี่ย โอ้โห เหลือเชื่อโอ้ยเมื่อกี้ยาน
Lord Vader will help us
นี่
these traitors.
อุ้ยโอ้ยไม่โดนแม่งวิ่งหลบได้ เอากูปาระเบิดเฉย ยิงก่อนยิงก่อนอุ้ยนี่ไงยานโอ้ผมโดนยานแม่งยิง เดี๋ยวจะมีฉากขับยานให้ดูกันนะ ถ้าผมขับยานกากมากนะคุณผู้ชมบอกเลยเนี่ยเป็นการขับยานนี้มันไม่เหมาะกับเราเลยเนี่ย ผมไม่ได้เกิดมาเพื่อสิ่งนั้นโดยเฉพาะนะผมเกิดมาเพื่อภาคพื้นดินนะฮะ <laughs> โอเค ชึบ ภารกิจคือเราต้องไล่ยึดไปเรื่อยๆ เปลี่ยน อุ้ยโอ้โหแม่งติดโอ้ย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  โอ้ยตายอีกแล้ว เย่ ไม่ <laughs> เป็นไรไม่เป็นไรเราขำๆเราไม่ซีเรียสการตายครับผม เมื่อกี้ใครเมื่อกี้ใคร เมื่อกี้ใคร เรา ยิงไปดีมาก trooper คนนี้ สุดโหดโอ้ jump pack ยิงไปแล้วฮะตอนนี้ปาระเบิด ชึบ โดนดิไม่โดนยิงตั้งนาน ยิงหลายดอกไม่โดนเลยนะฮะโอเค ตรงนี้เป็นไรไหมฮะไม่มีโอ้ยแต่มียานนี่อยู่เว้ย โอเคหลบได้หลบได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยแม่งวิ่งแม่งวิ่งแม่งวิ่ง นั่นไง <laughs> สะใจสาดเลยนะฮะ โอเคปาระเบิด นี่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 โอ้ได้โอ้ได้2ตัวเลยนะฮะระเบิดกับการยิง ครั้งเมื่อกี้นะฮะ โอ้ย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 ใครยิงโอ้ มูเร็ว65นะฮะ โดนแม่งยิง โอเค เอา มาเอามาเอามา
Rebels are taking over a control point. We must stop them.
เรา ฆ่า 4 ตาย5นะฮะตอนนี้ไม่เป็นไรสกอร์เรายังถือว่าไม่น่าเกลียด <laughs> จะพูดคำนี้ได้หรือเปล่าวะไม่น่าเกลียดเนี่ย โอเค วิ่งมาฮะวิ่งมามันน่าอยู่แถวนั้นกันนะผมว่า นี่ไงนี่ไงนี่ไง เห็นแล้วเห็นแล้ว อุ้ยปืนมันชาร์จนานเกินแล้วมันยิงไปเองครับผม ผมไม่น่ารีบเลยนะฮะมันต้องชาร์จแล้วยิงเลย โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Our forces are capturing a control point.
รู้สึกว่าฝั่งมันนี่จะ ไปไกลแล้วนะเนี่ย โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราต้องไล่ยึดตรงนี้ต่อนะฮะ โอ้ยโอ้ยเคเฮ้ยไม่ได้ว่ะ แต่เราได้ assist เหรอไม่ได้นี่ ว่ะ
Director Orson Krennic will provide support during this mission.
เลือด เราจะหมดเอานะเนี่ย ได้1ตัว โอเคนี่นี่นี่ไอ้นี่ โอ้ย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 ข้างหลัง ไอ้นี่แม่งสายเหลืองแน่เลยนะเข้าแต่ข้างหลังเนี่ยไอ้โรคจิตเลย โอเคผมปืนนี้ผมเข้ามือ แล้ว
Defend that control point.
เฮ้ยเดี๋ยวเราจะเล่นยานนี้บ้าง
The rebels are taking it over.
ยาน fighter นะฮะ โอเคมาขับยานบ้างดีกว่า
Support required.
มาแล้ว มาแล้วเดี๋ยวหายานฝั่งมันก่อนเว้ย
Omega 5 responding.
นี่ไงผมเจอแล้ว นี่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  ยิงยิงยิง ล่วงไปหนึ่งล่วงไปหนึ่ง
Homing missile inbound.
<laughs> ล่วงยิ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 ง ล่วงโอ้ยไม่ล่วง เดี๋ยวเอามาเอามาเอามาเมื่อกี้อยู่ไหนวะเมื่อกี้อยู่ไหนวะ ไปไหนแล้ววะ
Solo won't be causing any more trouble.
ตามสอนไปโอ้ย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  ขับให้เร็วขับให้เร็วไปให้เร็ว มันหมุนอยู่แถวเนี้ย นี่ไงเจอแล้ว
Our forces are capturing a control point.
โอ้ย ไหนวะ นี่ไงเจอแล้ว
Missile is locking on.
ตูมโอ้ เย็ดเจ้แม่งรอดนี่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  ชาร์จไล่ยิงเลยอุ้ยโอ้โห
Fighter in pursuit.
รู้สึกว่าผมจะโดนนะเนี่ย มันลุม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 เจอแล้วหนึ่งลำโอเค โอ้ย ยานพวกนี้มันสามารถกลับลำได้นะฮะ แม่งโกงเนี่ยโอ้โหผมโดนลุมว่ะ โอเค สู้ไม่ได้ฮะมันสองรุมหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเอานี่ก่อน ยิง ชาร์จนี่อุ้ยไม่โดนเฮ้ยผมก็เล็งโดนไม่ใช่เหรอวะ โอเคตอนนี้ผมฆ่า6ตาย7นะฮะ นี่ โอ้ <laughs> ตาย โอเคเอาใหม่เอาใหม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่ว่าขำๆไปฮะเล่นเกมต้อง รู้สึกรู้แพ้รู้ชนะนะฮะ
Over a control point.
ปืนร้อนปืนร้อนปืนร้อน โอเคเอ้ยฆ่าได้ด้วยนะฮะโอ้โหยิงอย่างไกล เย็นเช่เลยนะฮะ เย็นเช่อีกแล้วเหรออุ้ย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 โอ้ ไอ้นี่อีกแล้วเหรอ ใจมึงได้มากมึงลงมาอย่างเงี้ย เดี๋ยวปาระเบิดไปก่อน โอ้ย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 อีกแล้วอีกแล้ว นี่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  โอ้โอ้โหโดนก่อนว่ะ กำลังเล็งเลยเนี่ย โอ้โหฝั่งแม่งเต็มเลยเว้ยเมื่อกี้นี้เห็นปะ โอเค
Calrissian is nearby. Find him.
เฮ้ยไม่โดน เฮ้ยฆ่าได้เว้ยโอ้ <laughs> อุตส่าห์ฆ่าได้นะเมื่อกี้นี้ มาแล้วมาแล้วอีกรอบนึง ไปเลยจับปืนกลยิงเลยดีกว่าผมว่าอุ้ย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 ใครยิง ปืนกลมาเฮ้ยมันหันไปคนละทางนี่ว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยใครยิงวะเนี่ย เฮ้ย Ringingz ฆ่าไม่ได้ ยิงไกลฆ่าได้โว้ยฆ่าได้โว้ย มาต้องใช้ทนายหน่อยนะละ ชาร์จเลยเอามันป้อมอุ้ย ปล่อยเมาส์ทำไมวะ โอเคเอาใหม่ไม่ เป็นไรเอาใหม่ได้เอาใหม่ได้
Rebel scum have pushed through and taken a control point.
ต้องได้ยึดจุดนั้นให้ก่อนให้ได้ก่อนนะผมตอนนี้ นี่ได้อยู่อุ้ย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  แม่งวิ่งกราดยิงเลยนะ โอ้ยผมอยากไปขับยานแล้วว่ะตอนนี้ refresh เลย โอเคใช้ sniper เฮ้ยยานมียานเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอเอา snipe ไปไล่ยิงมันก่อนนะฮะ เมื่อกี้เจอยานให้ขับแล้ว มีคนแย่งวะกลัวคนแย่งวะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง โอ้ มันไม่ได้แล้ววะ
We are holding a control point as expected.
เฮ้ยแต่เราควบคุมตรงนี้ได้เอ้ายานหาย อ้าวซวยเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคไปก่อนไปก่อนตอนนี้ โหมด multiplayer มันจะฮานะฮะ มึงจะยิงวัดกับกูเหรอ <laughs> ไม่แกะออกมา โอ้ยโอ้ เย็ดเก้แม่งโหดจริงอะไรจริง เมื่อกี้ผมเห็นมันอยู่ข้างบนนะฮะ ไม่มีแล้วเหรอ ใส่ไปแล้วดิ นี่ไง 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 เต็มเลยเนี่ย โอ้ โดนหนึ่งดอกนะฮะ อ้าวปาระเบิดเฉย เมื่อกี้ผมยิงโดนนะ ไม่ใช่ไม่โดน
Rebels have temporarily pushed us back and are taking a control point.
มันรู้ไหมมีใครยิงอยู่ข้าง หลังเอาพุ่ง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 เฮ้ยฆ่าได้ เย็ดยังโหดสกอร์เรา14ตาย13เฮ้ย นี่มัน เลอานี่ว่ะ อ้าวตายตาย ไม่ใช่เมื่อกี้ผู้ พัน
Calrissian has been taken care of.
นั่นแหละตายเรียบร้อยฮะ ตอนนี้ มาทางนี้ต่อมาทางนี้ต่อมาทางนี้ต่อนะฮะ อีก3นาทีก็รู้ผล นะฮะว่าใครจะแพ้ใคร
Our forces are capturing a control point.
ชนะ ชึบ ยิงได้นะ แต่มันยิง <laughs> ยาก ยิงได้แต่มันยิงยาก ยิงไม่โดนเลยวะ นี่ดีกว่า โอ้เป็นไงล่ะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวแม่งวิ่งมาซ่อน โอ้ โดน sniper ยิง เอามาเอามาไม่มียานให้ขับเลยเหรอ อันนี้ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตอนนี้มีแต่ซากปรักหักพังนะฮะ เมื่อกี้ผมเหมือนเจอ อุ้ยแม่งติดไอ้นี่ว่ะ โอ้เกือบตายแต่ฆ่าได้ถือว่าดีอยู่ โอ้ยแม่งโดดหลบว่ะ ไม่โดนแล้วไม่โดนแล้วไม่ใช่แล้ว อุ้ยอุ้ย ไอ้หำบักหำ
They are taking over a control point.
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
To intercept.
นี่ไง โอ้ย ปาระเบิดใส่แม่งเลยเอา ไม่ได้ด้วย นี่นี่นี่โอ้ยแม่งโอ้ยแม่งปืนกลดู <laughs> ดูมันยิง ดูแม่งยิง ผมน่าจะแพ้แหละดูท่าทางแล้วอะ โอ้ยเมื่อกี้มีใครยิงเลเซอร์ออกมาจาก ดาวเทียมวะ โหดโหดเฮ้ยนี่ศพเรา โอ้ยแม่งอยู่ในโลกเฮ้ยบาเลีย ไปอยู่กับ partner เดียว เดี๋ยว partner มันอยู่อะไรข้างบน วะเนี่ย
We're taking hold of a control point.
ไม่เอาไม่ไป ซุ่มซุ่ม เมื่อกี้มันเห็นตรงนั้นอ่ะโอ้ โดน sniper mode ยิงเลยเหรอ โอเคเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่มีอีกโหมดนึง เราเด็ดอยู่แล้วไม่ต้องกลัว มันน่าอยู่ข้างหลังกันนี่ไง โอ้ ตายเอาระเบิดทิ้งไปด้วยอ่ะเป็นไงล่ะของมันดีเรื่อยๆไงเราก็เลยดีหน่อยนะฮะ
We have tracked the Jedi Skywalker near your location.
อยู่ข้างบนมันเสียเปรียบไง ไม่รู้อ่ะ
Take him down.
ตาย อุ้ยอุ้ยใครยิงใครยิง โอ้โดน <laughs> ตายเลยเนี่ย โอเคอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง snipe ดีกว่า snipe ดีกว่า snipe ดีกว่า
Director Orson Krennic is here to lead the attack.
อุ้ย อุ้ย หนูเสียงตอนนี้แม่งโคตรละอุเลยนะฮะ โอ้ยยิงไม่ทัน ดูแม่งวิ่งมายิงแบบ3ตัวติดเลยน่ะ โอเคไม่มีใครคิดไงว่ามันจะไอ้นี่ไง ก็เลยวิ่งมายิง3ตัวรวดเลยเหรอ โหดเกิน โอ้ยเหี้ยยื้อยิงไม่โดน มันโดดมันโดด
Rebel scum are about to take a control point.
อันนี้ฤทธิ์เยอะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปหาหลอยดีกว่าซึบ มาแล้วเตรียมตัวโดนหลอยได้ทางนี้ไปไม่ได้นี่หว่า ออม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  มาแล้วมาแล้วมาแล้วออมแล้วออมแล้ว มันต้องเจออะไรบ้างอ่ะเอา
Skywalker has been defeated.
โอเคโอเค มาแล้วมีคนวิ่งตามเรามาด้วยเว้ย
We are losing a control point.
เฮ้ย R2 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 อ่ะ <laughs> เอา R5 เอา R5 นะฮะ R5 D4 แม่งยิงโดนอะไรยิงมัน Ringingz ฆ่าได้ระยะไกลมาก โผล่มาโผล่มา อุ้ย ไปไหนแล้ววะ อุ้ยอีกทีเดียวก็ตายแล้วน่ะ เฮ้ยไม่ได้วะ อย่าบอกว่าไม่ได้ assist เมื่อกี้ นี่นี่นี่ เห็น ปะเห็นปะเห็นปะ
They are holding a control point, as expected.
อุ้ยไม่โดน อ้าวปาระเบิดอีกแล้ว โอเคไปต่อไปต่อ เราต้องยึดให้ได้ฮะไม่งั้นเราแพ้แน่นอนเพราะว่าสกอร์ไม่ถึง มี commander มา
Intel indicates the rebel arm dealer may now.
โอ้ ตาย <laughs> เฮ้ยเราโอ้โหเอ้ยเลือกทันกูได้เล่น Death Trooper แล้วโว้ย เอ้า ตายเลยเหรอ โอ้โหสาดได้เล่น Death Trooper นะฮะโอ้ยังไม่ทันอะไรเลย โดนแล้วโอ้เสียดายเสียดาย นานๆจะเล่น Death Trooper ทีนะฮะ ใครกดทันก็โชคดีไปนะฮะ อุ้ย เออ เนี่ย โอ้ยปืนร้อนปืนร้อน มา ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหอันดับเราตกฮวบเลยว่ะ
Defend that control point. The rebels are taking it over.
อ่ะตาย นู่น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 เมื่อกี้มันเห็นเมื่อกี้มันเห็น โอ้ย ยิงไปสักไกลเลยโดนเปล่าไม่รู้น่ะไม่โดนหรอกผมอะ มาแล้วเรายึดได้หรือเปล่า โอ้ยโดนใคร โอ้ยโดนไอ้นี่ยิง โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปืนเราดีอยู่ผมชอบปืนเรานะฮะ
Our forces are taking over a control point.
มาดิมาดิพร้อมยิง โอ้ยโอ้ ได้อยู่ โอเคแม่งช็อตเอาช็อตเลยเนี่ย เมื่อกี้เสียวมากเลย <laughs> สะใจสะใจสะใจจริง อ้าวมันโดนยิงข้างหลังเหรอ โอ <coughs> เคโอเคโอเค โอ้โหตอนนี้เราถูกไล่ยึดแบบจนมุมอ่ะ โอ้โหเรานี่แพ้แล้วแหละท่าทาง เราเหลือจุดสุดท้ายแล้วแหละตอนนี้
The rebels are securing the final control point.
เออโดนไหมไม่โดน ชึบ ปาไปก่อนปาไปก่อน
Have been honored with the Emperor's presence.
โอ้ ตาย โอ้โหฝั่งมันโหดกว่าเยอะเลยเฮ้ยโอ้ยโอ้ย เลือกไม่ทัน
Imperial justice has been served.
เมื่อกี้ตัวโหดเลยเนี่ย
Nien Nunb is.
โอ้ โอเคโอ้โหนี่เราตาย25 ฆ่า24สกอร์นี่เท่าเทียมมากนะฮะ โอเคโอเค เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น sniper ต้องชาร์จแล้วเล็งยิงชาร์จเล็งยิงให้ไว ลองเน้นความไวเข้าไว้ผมเจอแล้วหนึ่งตัว เจอหนึ่ง เอ้าโอ้โห ปืนยิงไปก่อนอีกแล้ว เวลามันชาร์จเต็มเนี่ยพุ่งออกไปเองเลยเว้ย โอเค เอ้าโอ้โหมึงทำอะไรเนี่ย ไม่ต้องพีชีพขนาดนั้นก็ได้มั้ง โอเคแต่เราแพ้แหละฮะตอนนี้ เดี๋ยวก่อนตายขอฆ่าก่อนตัวเว้ยเอ้ยสกอร์จะได้ไม่น่าเกลียดเว้ย ไม่มีให้ฆ่าเลยเหรอ ยิงสุ่มเอาปาระเบิดด้วยโอเคแพ้โอ้โห แพ้นะฮะโอเคสกอร์ฆ่า24ไทย25โคตรโกรกเลยนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้แต้มได้อะไรเท่าไหร่นะฮะ ทีแรกเราอยู่อันดับ2ไม่ใช่เหรอฮะผมเห็นอยู่ <laughs> ตอนหลังนี่ร่วงหวบเลยนะ โอ้โห เรียกได้ว่าเราไปที่ rank ที่ 11 เลยนะ11 rank แล้วฮะ อีก2 rank ผมก็ได้ jump pack แล้วฮะตอนนี้ โอเค ก็ได้ <laughs> ทีละนิดทีละน้อยก็ว่ากันไปนะฮะ สกอร์ทั้งหมด 5,810 โอเค ได้เป็นเงิน 581 นะฮะ นั่นแหละฮะ ก็มีเท่านี้นะฮะ ในโหมด multiplayer ก็จะเป็นอย่างนี้ มันก็สุ่มด่านไปเรื่อยๆครับผม มันจะสุ่มให้ผู้เล่นเนี่ยเล่นสลับฝั่งกันได้ด้วยครับ โอเค เป็นไงบ้างครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบก็กดถูกใจไว้นะฮะ หรือใครอยากชมผลงานใหม่ๆก็กด subscribe ไว้เลย โอเค วันนี้ผมผิดพลาดตรงไหนเนี่ย ผมต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะฮะ โอเค เจอกันใหม่เกมหน้า หรือเจอกันใหม่ part หน้าแล้วกัน วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายผมไปแล้ว จุ๊บๆ